เอ้ย นี่แหละพี่น้องเห็นปะเห็นเขาเจ้าปะเขาเจ้า เตะบอลกันพี่น้องเพิ่นเตะบอลกัน บรรยากาศยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงให้เบิ่งนักฟุตบอลเพิ่นเตะบอลกัน ประมาณนี้ละ โอ้ยคือมืดแท้ ไปย่างต่อพี่น้องย่างต่อ เดินต่อเดินต่ออันนี้รอบสระพี่น้อง รอบสระ นี่แหละ นี่สิประมาณนี้ละพี่น้อง ประมาณนี้ละ เขาเจ้ามาเตะบอลกันพี่น้อง สนามฟุตบอล สนามฟุตบอลก็อยู่ใกล้ๆบ้านข่อยพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้าน นี่พี่น้อง นี่ สิมีเขาเจ้าเตะบอลกันพี่น้อง เขาเจ้าเตะบอลกันเบิ่งเขาเจ้าเตะบอล เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนักกีฬา นักฟุตบอล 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 เบิ่ง บรรยากาศ นี่พี่น้อง เขาจะเตะบอลกันอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง นี่แหละ นี่ เขาเจ้าเตะบอลกันพี่น้องคนหลาย คนหลายเตะบอลกันหลาย เตะบอลกันหลายเดี๋ยวสิตั้งให้เบิ่งพี่น้อง สิให้เบิ่งเขาเจ้าเตะบอลกันคู่มือพี่น้องเขาเจ้าเตะหม้องนี้ล่ะคู่มือ เตะทุกวันนะ เจ้าเตะคู่มือ <laughs> น้องบรรยากาศพี่น้องเห็นบรรยากาศบ่โอ้สนามฟุตบอลเนาะ นี่ คักว่าพี่น้องบรรยากาศดีดียามแลงพี่น้องบรรยากาศดีคัก เบิ่ง มากันเล่นมาเร็วมาเร็ว นี่แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พู้นเบิ่งด้านหลังมันพี่น้อง อากาศดีดี อากาศดีคัก อากาศดีครับพี่น้อง โอเคล่ะสิพี่น้อง คลิปนี้สิเก็บเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องพระคือชาแนล พรพระคือชาแนลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ